เดี๋ยวนี้จะขึ้นเป็น เจ็ดพัน กีบแล้วแต่กี้ห้าพันกีบเนาะ เจ็ดพัน กีบก็ถืออยู่สิบสี่บาทนะทุกคนจอกหนึ่งสิบสี่บาทเด้อทุกคนเด้อน้ำปั่นเด้อที่จริงแต่กี้เขาเจ้าเฮ็ดสำหรับอ่ะนะหอพักนักกีฬาเนาะทุกคนหอพักนักกีฬาซีเกมอะไรทุกคนเลยเป็นหอพักซีเกมมานะทุกคนประมาณเซาเท่าไหร่ก่อน
เก้าหก
อยู่นี่นี่รถมือสองตัวเนาะ
สามสิบสามสิบ อันนี้ว่าเศร้าเก้า
อันนี้เป็นรถมือสองมันบ่ สองกับสามไปจับมา ตัวร้อยสองห้าคือว่าสามสิบเก้าล้านเท่าไหร่ก่อนอ้าวคำเพิ่นตีเฮาได้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาเอารถส้มไปตีราคาเนาะได้
สบายดีสบายดีตอนสวยๆเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้นี่ก็คือทุกคนมาเบิ่งเพลงสบายดีอูลองซาน
สวัสดี
<laughs> มื้อนี้เราสิไปไส
รถไปขายกูมีเงินจน
<laughs>
กินเหล้า <laughs> เว้ายอกเอารถไปล้าง
บ่เขาสิเขาสิเอาไปเบิ่งไปให้เขาเจ้าเบิ่งราคาพร้อมนี่แหละ
ตัวที่
พอพอสิได้เอาอันนี้สมมุติว่าได้สมมุติว่ามีเงินจากอันนี้ไปไปให้มันก็สิได้แบบใช้ต้นทุนแล้วเราก็ไปผ่อนเอาสินะอ่ะต้นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้ซ้ำนี่รถคันนี้นี่
เสื้อเด้อว่าคลิปนี้ออกไปมีที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าอย่าขายมันเลยสงสารมันน้องโตย
โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมี
ทุกคนสิแบบคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันน้องอู้คิดเลยแล้ว
อืม บ่ขายก็บ่มีรถขี่ <laughs> ลองไปให้เพิ่นประมูลราคาลองเบิ่งว่าสิได้เท่าใดอหย่างมานี่หั้นนะเนาะว่าปัจจุบันนี้เป็นจังไดแต่ก่อนอื่นสิเอารถไปแปลงโฉมก่อนทุกคนเพราะว่านี่เปื้อนแฮงเนาะแปลงโฉมเอาราคาเพิ่มขึ้นบางทีรถงามเขาก็สิเพิ่มราคาหั้นเด้ <laughs> อืมอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่หมดไปหลายอย่างก็ได้นี่อูลองซานเบิ่งผิวเผินบ่ฟริ้งนี่ทุกคนเบิ่งอ้อมข้างรถวิโก้ก็หายไปละ
แล้วบักส้มก็สิหาย
รถวิโก้ก็ขายได้ทุกคนแต่อันนั้นบอกได้บ่ว่าคันนั้นน่ะยากเนาะรถวิโก้หายไปเรียบร้อยขายเรียบร้อยขายใช้หนี้เรียบร้อย
โก้จะสวนกับขายแล้ว
<laughs> ป้าสุดเดือรู้สึกเป็นตาตกเจอเนาะคันว่าเดือนหนึ่งจะออกหมดสามคันเนาะรถนั่นนะ
ออกไปสามขึ้นมาสองนี่ มันจะขึ้นมาสาม
<laughs> อืมเอานี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนไปเปิงเบิ่งให้เขาประมูลลองเบิ่งก่อนเออให้เขาลองเบิ่งก่อนว่ารถรถคันนี้นี่สิได้ราคาประมาณเท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นตัวซื้อนี่ตอนนั้นตัวซื้อประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้า ทุกคนตอนนั้นเป็นเงินประมาณเก้าล้าน เก้าล้านห้าแสนกีบถ้วนๆเลย
สามหมื่นห้าตะกี้เด้เดี๋ยวนี้อันเงินค่าเงินลดเหลือแต่หมื่นปลายเกาละ
ตอนตอนนั้นข่อยซื้อข่อยซื้อได้ได้เก้าอ่ะนะได้เก้าล้านห้าแสนกีบตอนนั้นขายค้ำไปบาทหนึ่ง โอ้คันเทียบเดี๋ยวนี้คำบัตรนึงมันหลายกว่าอีกเด้เนาะ
สิบห้าล้าน เอาเงินเฟ้อดิ
มันสิบห้าล้านเนาะมันมันเงินเฟ้อนะทุกคน
สิบหกล้านอะไรบ่
คันว่ารถคันนี้นี่บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้เท่าไหร่แต่ว่าตัวคิดว่ามันน่าจะบ่ลุบทุนเนาะทุกคนเนาะซื้อมาเก้าล้านห้าไปลองเบิ่งว่าสิได้ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเดี๋ยวเอารถไปล้างก่อน ตอนนี้ก็คือเยี่ยมอ่องแล้วทุกคนเนาะก็บริเวณนี้เป็นบริเวณข้างซีเกมทุกคนเดี๋ยวตัวสิมาซื้อน้ำปั่นที่ว่าตัวมักมาซื้อตลอดเนาะทุกคนเนาะจอกละเดี๋ยวนี้จะขึ้นเป็น เจ็ดพัน กีบแล้วแต่กี้ห้าพันกีบเนาะ เจ็ดพัน กีบก็ถืออยู่สิบสี่บาทนะทุกคนจอกหนึ่งสิบสี่บาทเด้อทุกคนเด้อน้ำปั่นเด้อเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำปั่นหมักไหม้กินเนาะแซ่บๆเนาะอืมร้านประจำโอ้ตายตายตายรถหักเวลาเบรกอีกอีกนิดนึงบ่เอาแท้ว่ะอุคำ
บ่
บ่กินแค่นี้
ไม่กินจ้า
น้ำโกโก้ก็แซ่บเลย
อืม
ยายัง
บ่เอาเอาเลย
เออโอเค เดี๋ยวตัวชิมาซื้ออันนั้นก่อนเอาปั่นแอปเปิลปั่นผลละมุดเด้อปั่นแอปเปิลผลละมุดเนี่ย
ดอกหนึ่งบ่
โดยเรียบร้อยเนาะทุกคนเขตนี้นี่เป็นหอพักของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเลยทุกคนเด้อนำปันที่ว่าจอก เจ็ดพัน กีบแล้วนี่ขึ้นเป็น สิบพัน แล้วทุกคนอันใดก็ขึ้นเบิดเนาะจากจอก ห้าพัน เป็นจอก สิบพัน กีบเนาะจอกละสี่สิบบาททุกคนนี่
ร้านอาหาร
อันนี้มันอาหารเขาเจ้าได้เฮ็ดใหม่ดินี่
อืม
อันนี้อาหารในตำนานอูคำเคยมากินในอูคำนี่นั่นบ่
เด็กเด็กซีเกมต่อ
<laughs> อันนี้เป็นหอพักของนักเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะทุกคนเขาเจ้าเลย
บ่แม่นมันบ่แม่นหมายความว่าจั่งซั้นเป็น
แบบเขาเจ้ามาอยู่หั่นหอพักที่เกม
หอพักนี่ก็คือมันเป็นหอพักบ่ว่าสิอยู่อยู่ไสก็มาอยู่ได้ขอแค่มีอันนั้นขอแค่มีอ่าบัตรนักศึกษามีความว่าเป็นนักศึกษาแค่อยู่
อ๋อ ขอเป็นขอแต่เป็นนักศึกษาว่าซั่นซะ
แม่น
ที่จริงแต่กี้เขาเจ้าเฮ็ดสำหรับอ่ะนะหอพักนักกีฬาเนาะทุกคนหอพักนักกีฬาซีเกมแหละทุกคนเลยเป็นหอพักซีเกมนะทุกคนมาจนมาฮอดปัจจุบันปัจจุบันก็คือเป็นหอพักนักศึกษาพอตอนนี้ซะนักศึกษาในลาวแต่ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่คือคนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนี่แหละทุกคนมหาวิทยาลัยอยู่ข้างหน้าแหละทุกคนอยู่ใกล้ๆกันเนาะเขาเจ้าเลยเปิดให้มาอยู่ซั่นซะเขตนี้เป็นเขตดงโดกเลยทุกคนเด้อส่วนหลายคน บ่เข้าใจเนาะอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยนี่ถามว่าอยู่ไสนี่เขาเจ้ามักสิฮู้แต่ดงโดกเลยทุกคนถามอยู่ไสอยู่ดงโดกนี่แล้วแม่นส่วนหลายมักสิฮู้เนาะทุกคนเนาะดงโดกนี่อันนี้แหละทุกคนดงโดกดงโดกเขตมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะอาจจะฮู้จากเรื่องแบบว่าอยู่นำมหาลัยนี่แหละเขาเจ้าอาจจะฮู้นำอันนี้เนาะอันนี้เป็นหอพักเอ้ยผมเป็นตลาดดงโดกเนาะทุกคนเนาะตลาดเขตดงโดกตลาดดงโดกอยู่ข้างหลังพูนอันนี้เป็นตลาดเขตเนาะแรงๆมาก็ที่มีนักศึกษามีนักเรียนเนี่ยเขาจะมาซื้อเครื่องนี่หลายหลายแล้วก็คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตัวก็มักซื้อมักมาซื้อเครื่องอยู่ตลาดนี้กันทุกคนเพราะว่าอยู่ใกล้เฮือนเนาะอยู่ใกล้เฮือนที่สุดไปซั่นซะข้างหน้านี่ก็ที่เป็นเขตมหาลัยเลยเด้อนี่มีอเมซอนเนาะอเมซอนอยู่ใกล้ๆพร้อมนี่แหละแล้วก็ข้างหน้านี่เป็นมอซอเดี๋ยวตัวพาทุกคนอ้อมๆหน่อยนึงก่อนเนาะเฮ้ยทุกคนในค่ายสีส้มนี่เป็นในค่ายของคณะที่ตัวเฮียนเลยทุกคนคณะสถาปัตย์เนาะข้างหน้าประตูโค้งนี่เขตมอซอเราได้ทุกคนเด้อเขตมหาลัยละแม่นหมดเลยทุกคน
แต่ว่าเรื่องมอขอนแก่นละคือแบบอันนี้จิ๊บจิ๊บไปเลยเนาะ
คนละเรื่องเนาะ
คือเรื่องเลย
ไงอีหลีอันนั้นอันนั้นบ่อยากอันนั้นแหละเนาะอันนี้เป็นมหาลัยอันดับที่หนึ่งเลยเนาะอูเนาะของลาวเนาะ
แม่น
อันดับที่หนึ่งเนาะของประเทศลาวอยู่ที่นี่แหละคือแต่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวแหละทุกคนเนาะใหญ่บ่ใหญ่ก็ซ้ำนี่แหละทุกคนอันนี้นี่ก็สิมีหลายๆคณะเนาะอันนี้สิเป็นคณะอ่าคณะอหย่างครูคำวิทยาศาสตร์สังคมนี่วิทยาศาสตร์สังคมแล้วก็เขตนี้สิเป็นเขตของคณะที่ตัวเฮียนเลยทุกคนคณะสถาปัตย์เนาะแม่นหมดนี่ในหัวมหาลัยนี่เขตนี้ก็แม่นส่วนหมดเนาะส่วนเขาเจ้ากำลังสิจัดของคณะสถาปัตย์เป็นคนคนจัดหาทุนมาสร้างว่าซั่นซะเนาะอำนวยการของคณะเพิ่นมาหาทุนมาสร้างเดี๋ยวนี้ก็กำลังก่อสร้างแล้วทุกคนช่วงนึงนี่มีการแข่งขันออกแบบสวนสาธารณะอีกได้แต่ตัวก็ยังบ่ได้แข่งขันนำเขาดอกเนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็นคณะตัวเด้อทุกคนเด้อคณะสถาปัตย์อันนี้เนาะไปทุกคนบอรีรอละเดี๋ยวเราไปฮอนห้านเลยเนาะเอ้ยเดี๋ยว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 ลงไปอีกนิดนึงก่อนเพราะว่าตัวซีซี่โรงเรียนเนาะอันนี้เป็นมหาลัยแล้วก็ตัวซีซี่โรงเรียนที่ตัวได้ไปเรียนพร้อมเนาะเห็นบ่นักศึกษาเพิ่นก็สิโบกรถมีกลับเนาะบ่อยอันนี้เป็นของนักศึกษาของภาษาเวียดนามอันนี้นี่แล้วก็ทางหน้าพุ่นสิเป็นโรงเรียนพรสวรรค์เนาะทุกคนเนาะโรงเรียนพรสวรรค์อันนี้โรงเรียนประถมสาธิต อันนี้เป็นโรงเรียนประถมสาธิตช่วงอันนี้เป็นมัธยมสาธิตเป็นโรงเรียนที่ตัวเคยเรียนเนาะทุกคนเนาะ ตัวเคยเรียนอยู่โรงเรียนนี่แหละแล้วก็ ทางนี้ก็สิเป็นห้องอาหารห้องอาหารแล้วก็มีเดินกีฬามีอย่างหลายๆอย่างเนาะทุกคนสมัยตัวเรียนยังแบบว่าตึกน้อยๆเก่าๆเนาะทุกคนปัจจุบันนี่ก็คือใหญ่ละเฝ้ารถกับสมัยแต่เดิมๆเลยเนาะทุกคน นี่ห้องที่ตัวเคยเรียนเป็นห้อง แบบหนึ่งเด้ออันนี้ห้องหนึ่งห้องสอง ห้องสามอันนี้ตอนตัวเรียนมเจ็ดตัวเรียนอยู่ห้องนี้แหละทุกคน
ทีนี่มา
แม่นห้องนี้ละ เจ็ดสิบคนห้องสมีอุคำ
อ้าโถ
<laughs> โหดบ่ ในในอัน
พ่อที่ว่าเขาเรียนตอนเราเรียนมัธยมนี้หลายอีหลีเดะแบบน้อยสุดคือห้าสิบคนนะ
อืม
ต่อห้องอะน้อยสุดเราได้ห้าสิบ
แม่นห้องตัวคือแบบเจ็ดสิบคนแบบแออัดกันพิลึกขนาดเด้ ยามฮ้อนนี่อู้บ่ให้เว้าเนาะทุกคนคือยามนี้นี่แหละแต่มื้อนี้นี่คือว่าธรรมดาเนาะอูคำเนาะคันเทียบกับเมื่อวานเนาะ มื้อนี้ยังว่าเย็นๆเนี่ยเพราะว่ามีฝนตกทางใต้ดีวะบ่เข้าใจคือกัน เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันสิเบิดแล้วเนาะอันนี้ไปโรงเรียนประถมสาธิตกันนี่ก็ได้
คือเชฟแม็กเลยทุกคน
เดี๋ยวเขาต้องเร่งนิดนึง บ่ทันครับต้องเร่งนิดนึงทุกคนรถคือรถเซฟแม็กอยากได้แบบนี้แหละ เห็นป่ะอู้
คือเชฟแม็กเลย
ยามาฮ่า ดับเบิลยู อาร์ ได้แบบนี้นี่โอ้ซ้ำที่ลุยอยู่ครับ เอ้ว่าเหมาะสมสำหรับการขี่ในเมือง ใกล้สิฮอดห้านแล้วทุกคนเด้
นี่ก็เนาะ
ของต้องมีของต้องมี ฝากบ่อู ฮะ เอาคำ
หาแท้
ตอนนี้เราใกล้ที่ฮอดห้านแล้วทุกคนเนาะห้านก็อยู่บริเวณข้างหน้าเลยทุกคน ช่วงนี้รู้สึกว่าฝุ่น พี เอ็ม ก็เริ่มหายไปฟ้าเริ่มเปิดไปเนาะอูคำเนาะ สังเกตบ่ มื้อนี้ฟ้าเริ่มเปิดไปทางใต้หันฝนตกหลายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เลยแบบเออฟ้าแจ้งอีหลีมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด นี่เบิ่งพอนเบิ่งมันขวามือหั่นคำ ปาทีโด
ไม่ราคา
เออ เออที่เราเออที่มาเบิ่งห้านนี่ล่ะ แต่บ่มีเว็บไอเนาะ
เขาจะมาอู้ได้เลยว่ามัน
โอ้ห้านนี่เป็นห้านแบบมือสองดัง
อ๋ออันนี้เราขายมือสองวะ
เครื่อง แม่นรถพวกมือสองรถเนี่ย เอาข้ามก็ดังเลยอยู่นี่นี่ หารถผ่านไปนิดนึงก่อนทางนั้นก็รถมีหลายอยู่เด้
มือหนึ่งวันนี้
มือหนึงอันนี้นะป้าอุคำมืออันนี้ไม่รถยังวะ
อือฮึ
เดี๋ยวบอกได้ว่าคิกไอ
ฮอนด้า
คิกไอกับคือโบแมนมันเป็น ตาแปลกๆเลย ห่วยรถนี่ก็ติดพี่ลึกใช่ปะ <laughs> นี่แหละทุกคนเนาะเขตนอกๆหน่อยนึงแต่เขตในเมืองไงเฮ้ยรถเว็บไอ้ก็มีอยู่สีดำมันเห็นบ่เดี๋ยวจะไปถามราคาเลย
โอ้
ว่าที่ได้
มากมายเลย
ราคาเท่าไหร่รถเฮาที่ได้ราคาเท่าไหร่สินะ รถบ่ขาดสายเลย
เขาจะข้ามไม่ได้นี่
มาที่ถามทางทางนั้น
นี่ข้ามไม่ได้
หืม
ข้ามเรียนโทเลย
เดี๋ยวก็เสาเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวไฟแดงทางนั้นก็เบิดเลยนี่ มีแต่ติดว่ะ
จอดให้เดี๋ยวดู
จอดให้แน่จอดให้แน่
ว่าบอกมีไผ่จอดให้เลยวะ
นี่จอดและเด่นบ่จอดก็ได้จอดแล้วรถพ่วงวันนี้ นี่โอ้ดีทางนั้นกับเว็บไอ้กัน
นั่นแล้ว
ทางนี้กับเว็บไอ้
อ่ะเดี๋ยวก่อน
มา ขอเบิ่งได้เด้อ นี่รถที่ต้องการอุ้ยมีจักคันรถเว็บไอ หนึ่งสองสามสี่ มีสี่คันนี่หรอ มีราคาอะไรเนี่ย
มีสิบแปดล้านสิบเก้าล้าน
อันนี้อันนี้ปีใด
อันนี้ว่าสองพันสามสองสาม
โดย
แต่ว่าหากันได้ขึ้นมา
ปีเดียวกันเบิดป่ะ
บอบอ สองพันสิบเอ็ดก็มีพันสามก็มี
สองเอ็ดก็มีเซาก็มี ตัวใดได้ปีสองพันสิบเอ็ด
ต้องเบิ่งทะเบียนก่อนเพราะว่ามันหนังสือมันอยู่ในกระเป๋ามันระเบิดมันระเบิด
อ๋อ
หลายคัน
เออแต่ว่า มันมีจุดแตกต่างกันบ่เนาะสองสองกับสาม ประมาณเซาเท่าไหร่ก่อ
สองหก
อยู่นี่นี่รถมือสองตัวเนาะ
ตัวนี้สามสิบ
สามสิบ
ตัวนี้ละสามเก้า ตัวนี้สามเก้า
อันนี้เป็นรถมือสองมันบ่
มือสอง
แต่ว่าดาวได้บ่รถอันนี้
ได้ได้
อ๋อ
เออค่อยผ่านไปผ่านมาแถวนี้ค่อยบ่เคยฮู้เลยว่าอันนี้เป็นแบบ
สำนีนี่โอเคเลยอูคำ
ขายรถมือสองอะ
โอเคเลยได้นี่
โอเค
รถสภาพนี่ เบิ่ง เบิ่งคันมักสีนี่ข่อยมักสีดำข่อย
สีนี้ก็งามเลย
ฮะ
สีก็งาม
สีแดงวะ อันนี้
แต่มันมันแต่มันคือว่าเคยเห็นสีฟ้าเนาะ
สิบเก้ามาแล้ว
สีฟ้าเหมือนเนาะแต่ว่าสีฟ้าก็งามเนาะ
เดี๋ยวผมอยู่ได้
เรื่องของเพื่อนนั่นสีขาวสีขาวบ่งามพอเด้
ก็สู้ได้เนาะ
สีแดงกับสีดำนี่พัดงามอยู่
ขาว
สีฟ้าคนมักหลายเนาะ
เรียน
เดี๋ยวค่ะถ้าเอาสีนี้ก็โอเค
อืม เบิ่งให้ได้บ่รถรถอันนี้ปีใด ครับขอลองลองติดจากเบิ่งแหน่ อันนี้นี่ประมาณ
คันซื้อสดมือหนึงประมาณเท่าไหร่ก็
อันนี้อันนี้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอันนี้ อันนี้ร้อยสิบอ่ะ
ร้อยสิบเดี๋ยวมันเป็นร้อยสิบห้าเลย
ร้อยร้อยสิบเบิดนี่บ่
อืม
โอ
ร้อ้ยสิบห้ามันสามสิบแปดล้าน
สามสิบเก้าล้าน
แอน มันก็คนมันหายออกแม่คนเขาก็ยังบ่ได้ขายเลยยังหาใช่ค่ะราคามันยังสูงอยู่นะ
อืม แค่รถมันหาก็ออกอันนี้ก็ได้
แต่ว่าแล่นแล้วสูสีกันนะเพราะว่าอยู่บ้านข้อยก็ใช้เราซื้อมาใช้สูสีกัน
เดี๋ยวๆขอขอเบิ่งหน่อย ไม่ก็คือสิบ่ทันขึ้นซับติบ่เลขไม่ <laughs> ป่านรถมือหนึ่ง
สามพัน
สามร้อยเด้
เอาไหมล่ะ
บ่แม่นพันเด้อูคำ
เอาสามสี่สองสองสามพันสี่ร้อยสองสอง
อันสองนี่มันตัวตัวจุดมันเท่าไรแต่สามสี่สอง
อ๋อโอเค
ป่านรถมือหนึ่งเลยนี่อ่าป่านรถมือหนึ่งเลยเนาะ
แม่นก็รถห่างขึ้นป้ายก็ได้ดาวบ่แล้ว
คือแต่ว่าสามสามร้อยปลายกิโลสามร้อยสี่สิบสองเขาคือฟ้าห้อนเงินขายเถอะเนาะ
รถสองพันสอง
เท่าไหร่กว่าคันนี้
สามสิบ
สามสิบล้าน
อืม
โอ้
เพราะรถนี่ห่างกันขึ้นป้ายแล้วเด้งานป้ายเหมือนเลย
อันนี้รถสามสิบล้านกระปานมือหนึ่งอีหลี
ซึ่งสามสิบปลาย
แล้วกลางคืนมันเฮ็ดอะไรไว้วะรถนี่
เมียนไผเมียนมันเท่านั้นกลางคืน
เมียนมาเลยบ่
โอ้เมียมาเลยวะ
อ้ายากเมียนยากกันนั่นเนาะแต่ละมือเนาะ
จอดไว้นี่ก็ได้ ขนออกขนเข้าเออขนออกขนเข้านะ
โอ้เอาเข้าเอาออกแต่ละมือเนาะ เห็นใจอยู่ได้เนาะ
อือหือ
ทีเดียวกันเนาะเนาะ
อืม
ทีเดียวกัน
บ่แต่สีเดียวแต่สี
เฮ้ยแต่ว่าคนละปีได้นี่เนาะ
สติ๊กเซ็กคนละปีสติ๊กเกอร์มันต่างกันตัวนี้สองพันสาม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
นี่สองพันสาว
เออ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เบิ่งตามกงเตอร์เลยมันกงเตอร์มันคือกันบ่เบิ่งพวกไม้ดิจิตอลกับมัน
สองอันนี้คือกันนี่กงเตอร์นี่
อืมอันนี้เป็นสองอันนี้สองพันสิบเอ็ดบ่ตัวนี้นะหาได้มา
หืม อันนี้นี่อ๋อแต่กงเตอร์อันนี้เป็นกงเตอร์เป็นไฟฟ้าอยู่นี่เลย
อ่าอันในดิจิตอลตัวนี้นะ
ดิจิตอลอันนี้
อืมอันนี้คือกันถ้าจะมาแบบว่าถ้าแบบว่ารถอันน่ะปีเดียวกันแต่ว่านำใช้คนละปี
เอ้า
อืม
นั่นนะ
อืมแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบนี้
แบบซื้อรถมาแล้วก็จะบ่ได้ขายมาขายปีนี้จังซี่นะ
อ้าไม้ตัวเด็กอะบ่อยากขึ้นจักอันเลย
เออรถของรถ
ไม้ตัวเด็กก็แบบยังพูดนะเพิ่นคัดรถเนี่ยบ่หรือจังได
หึ
เพิ่นคัดรถเนี่ยบ่รถมือสองนี่ก็ได้
เขาก็ต้องได้ธรรมดาก็ต้องเช็คต้องคันแหละเนาะบางคันเขาสิซื้อมาสำเร็จรูปแบบว่าขายเลยจอดขายเลย
เนาะ คนต้อง
คือคือรถแบบข่อยนี่สมมุติข่อยขายนี่ยังขายได้บ่อยู่นี่รับซื้อบ่
บางคันเขาก็แบบว่าต้องได้คัดได้อย่างแน่ หึ ซื้อ
ลองลองเบิ่งให้ในรถข่อยได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เขาส่วนหลายเขาก็สิบอกลูกค้าอยากเว้ามาว่าอยากขายรถเขาก็ซื้อเขาซื้อได้ก็ซื้อ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ให้ลูกค้าเว้าเลย
เนี่ยเขาเขาเว้าเขาเว้าราคานี่เจ้าไปห้างนี่เจ้าขอเพิ่มให้เขาอีกนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึงเจ้าก็ขายคนนั้นหนึ่งที่
เอาแต่ราคา
อืม
อ่ามันก็เสียเปรียบเป็นว่าเออ
เราพอใจว่าซั่นซะ
อ๋อ
บ่แต่แต่ข่อยแต่ข่อยข่อยก็อยากรู้นะเพราะว่าข่อยบ่รู้แบบว่าราคาข่อยสิอยู่ประมาณเท่าใดแล้วสินะ
ลูกค้าเว้ามาโลดว่าข้อยอยากขาย เออไปซื้อรถต่างห้างกันบ่
ฮะ
ไปซื้อรถต่างห้างกันบ่
แม่นแหละ
เออราคามันก็สูงแล้วซื้อรถต่างห้าง
หือ
คันซื้อรถต่างห้างราคามันสูงเขามาขายเป็นมือสองมันก็ต่างกันอีก
อันนี้เป็นมือสอง
เออ แต่รถก็เป็นสภาพใหม่ๆ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นสิตีประมาณเท่าใดซี้นะ
แต่หลายลูกค้านี่ก็บอกว่าเออเขาอยากขายราคานี้จะซื้อได้บ่
แม่นบ่
เขาสูงหลายก็ต่อหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อืม
คือว่า
ความหมายคือต้องให้ลูกค้าเสนอราคามาแล้วเราซื้อได้เราก็ซื้อซื้อบ่ได้เราก็ต่อรองกันเนาะ
เออ แม่ ต่อรองกัน
โอ้ยหลงว่าใส่หลงเสื้อแล้วเด้นี่
<laughs> บ่ได้ได้นำได้ <laughs> เออ
แต่อันนี้ยี่สิบเอ็ดอันนี้อันนี้สองพันเก้า
เออสองพันสอง
อันนี้สองพันสอง
ถ้ามือนึงออกห้างเขาเด้อก็ตัว
บ่ตัวนี้สองพันสองอันนี้
ตัวถ้ามือนึงออกห้างเขาเด้อก็ตัวนี้นะ
ฮะ
มือนึงออกห้างเขาเด้อ
สาม สามสิบสองนะ
ประมาณนั้นแหละ
อืมนี่แหละ
กับบ่รุดลื่นกันหลายที่จริงมันก็อันนี้นี่ก็
อืม
ไม้ก็บ่ได้ขึ้นหลายไปนะไม้
อืม
เพราะตัวนี้มันก็ซื้อรถเขาก็ซื้อรถมาสภาพมันซื้อเลยเด้มันจะมาล้างแล้วก็มาขัดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกให้ขายเนี่ยสภาพมันซื้อเลย
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งเสียงจักรก็ยังมี
ตอนป้ายเขาก็มาขึ้นเองอีก
เลย
แต่ว่ามักมักสองสองเนี่ยมันเป็นระบบมันตัว
แม่น
ตัวไม้นี่มันเป็นอันนี้นะ
ไม่จ้อมเลย
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นยังเป็นตัวนี้อยู่ เห็นบ่
ถ้ามัน
ข้างหน้าหน้าต่างนี่ มันเป็นแบบนี้แล้วว่าเบิ่งอันนี้มันเป็นยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เห็นบ่
อืมแม่น
ถ้าฟังเสียงรถบ่นี่ ดีดี
แต่ว่าเรื่องร้อยสองห้ากับร้อยสิบนะบ่แตกต่างกันเลยเท่าๆกัน
มันบ่
อ่า อันร้อยสองห้าที่ยังอยากสะดุด
เดี๋ยวสะดุดอีก ร้อยสิบคักบ่วะ
ร้อยสิบมันออกดีนะเพราะว่าอยู่บ้านมีสองคัน
เด้เด้เด้คันนั้นเด้ซั่น
เออของห้านนึงจะไปถามแล้วคนละห้าน
อ๋อของคนละห้าง
อย่าไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งห้างนี้ก่อน
อืม
มาเบิ่งอันนี้เป็นรถปีเดียว
น่าจะ ไปแต่สีนี้งามเนาะ
เออตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สองพันสองตัว
ก็สาม
ฮะ
ก็สองเป็นข้าวสาร
เท่าไหร่คันนี้
สาม
สามสิบสาม สองก็สามเป็นจากสตาร์ทมือ
ได้ราคาเท่าไหร่
หืม
ได้ราคาประมาณเท่าไหร่
ข่อยละคืออยากขายรถข่อยหันเราข่อยอยากซื้อรถคันใหม่สินะเด็ดคันส้มข่อย
ขายเท่าไหร่
ผมบ่สร้างที่ว่ากันอยากให้ลองตีให้เบิ่งก่อนสินะ
สร้างตีแล้วกูจะขายกับเขานั่นแหละ เออ หลายคนก็ให้ตีให้แล้วก็ไปขายผู้อื่นบ่เคยได้จะเทียหรอก
แต่แต่ข่อย
ที่ขายละขายรถขาย
แต่ข่อยเบิ่งน่ะจะได้สิปลายล้านได้บ่รถคันนั้น
รถอย่างก่อนอันนี้แบบ
ที่ใกล้ส้มข่อยล่ะ
รถไทยแบบ
ฮะรถไทยรถไทย
เออคันอยากขายก็เอามาแล้วเอกสารได้เขียนของซื้อขาย มาโลด
บ่แต่ข่อยตั้งใจว่าอยากอยากมา เบิ่งราคาแล้วก็สิมานั่นแล้วก็สิมามาขายเอารถนี่นะ
กูสร้างที่ให้ราคาผู้อยากขายก็ว่าโลด
อืม
ซื้อได้ก็ซื้อโลดแหละมันยาก
แม่นเนาะ
แล้วรถอันนี้จะเท่าไหร่สันนี่
วันนี้มา วันนี้เศร้าไป
อ่าถูกต่อไปล้าน รถปีเลย
ปีใดท้องเขาเองกันไม่มีเดี๋ยวก่อน เออประมาณสิบแปด แม่นแม แอล อี ดี
ข่อยอยากได้เว็บไอ แต่ข่อยอยากได้รถรถนี่ข่อยข่อยอยากขายแล้วข่อยว่าสิมาดาวรถรถเว็บไอสินะ
แม่น
<laughs>
เออไล่เทิร์นกันก็ได้กันสิเอาแท้ๆหนังสือเอกสารมาโลด
บ่
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้นี่ก็เป็น
มันก็ติดแจ็คเครื่องมัดเอา
เรื่องยากอีหลี
แม่น
แล้วแหละ
ได้ยังไงวะ เท่าไหร่วะตอนนี้ สิบสี่ล้านเลยว่าแบบนั้นราคานั้น
สร้างเรา
แน่
เจ้าสิขายเลยบ่คันสิขายเอาเอกสาร
บ่คันที่คันคันว่าถามสิขายอะนะ
ก็สร้างที่เว้าน่ะ เจ้าสิขายแท้ๆแล้วเจ้าเอกสารมาโลดที่เบิ่งตัวจริงมักกระจายเงินเลย
เอา
แต่เว้าไปที่ว่าที่บ่บ่ขายสินะเจ้าก็ไปขายอยู่ไทยเฮาให้ราคาแล้วก็ขาย อะไรคันเราสิขายแท้ๆก็มาโลดเอาเอกสารทะเบียนเอาชื่อน้องกันมาแล้วก็ที่รถคันว่ากระเทินกันโลด
โอเค โอเคคันว่าเอาไปซั้นเอาเป็นมื้อหน้าเนาะเอาเอกสารหยังมาล่ะ
เออมาโลด
คันสมมุติว่าสิมาเทิร์นก็เทิร์นได้อยู่เนาะ
เออได้ได้
เราก็บ่เคยขายจักเทื่อนะ
แม่นบ่เคยขายจักเทื่อบ่รู้ ว่าสิประมาณใดหั้นนะปัจจุบัน
อ้าวข้อยหาก็รู้เดะ
ถามไปขายห้านมึงแม่เด้อถามห้านนั้น
โดยโดยเพราะว่าข้อยมาเทิร์นแล้วข้อยก็อยากได้อยากได้รถปีนี้แหละ
คันสิบ่ขายแท้ๆก็มาโลด
ขอลองขอลองเสียบกระแจสตาร์ทได้บ่ มักที่จริงก็มักสีฟ้านี่เดะโดยเป็นคนมักรถสีฟ้านี่เดะ สีฟ้าสีเทาสีแดงก็มีคือกันมาราคา นี่ทุกคนอันนี้ก็คือมาห้านมือหนึ่งเนาะทุกคนเนาะตัวคิดว่าตอนตัวเบิ่งอยู่ในเว็บนะมือหนึ่งนี่ราคาถูกกว่ามือสองอีก งงบ่ทุกคน อันนี้เป็นรถเวฟเนาะที่เพิ่นเอามาขายแล้วตัวเบิ่งอยู่ใน อยู่ในเน็ตนี่แหละทุกคนอยู่ใน เฟซบุ๊ก เห็นเพิ่น เห็นเพิ่นขายอยู่นี่
ของแถมของไทย
อันน่ะรถเวฟอันน่ะร้อยสิบราคาเท่าไหร่ แม่นแหละ
ของรุ่นใดไอ้
ฮะ
รุ่นใดไอ้ ทางมีทางของไทยแล้วของมาเลย
เอามือของไทย
ของไทยร้อยสิบเนาะอ่ารถเดียวราคาสามสิบเอ็ดล้านแปดแสน ล้อแม็กราคาสามสิบสองล้านแปดอ่าเก้าแสน
สามสิบเอ็ดล้านกับสามสิบสองล้าน
แม่น
ตามอยู่ใน เฟซบุ๊ก เลยเนาะ ตัวตัวร้อยตัวร้อยสองห้าดิ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ร้อยห้าราคา
ตัวร้อยสองห้า คือว่าสามสิบเก้าล้านเท่าไหร่ก็
สามสิบเก้าล้านแปดแสน
แบบนี้ สามสิบเก้าล้านแปดแสนวะ อุ้ยจอดใส่จอดนี่วะ ตัวนี้สามสิบเก้าล้านแปดแสน เป็นยังไงอุคำ
หือ
ตัวนี้ร้อยสองห้า ใหญ่เลยเนาะ ใหญ่กว่าร้อยสิบไป
เอาตัวเราไปเบิ่งอันร้อยสิบว่ะ
แม่นร้อยสิบ
อ๋อโซว่าอยู่
แถมแถมแถมตัวนั้นมือหนึ่งมีแต่เท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ก็สามสิบ สามสิบสองล้าน
รุ่นนั้นก็คือตัวทั้งห้าเราจะเป็นของมาเลย
บ่บ่ตัวตัวล้อแม็กตัวของไทยตัวยืดใส่ตัวนี้เหรอ ของมาเลบัดทึกเนาะ
แม่ถ้าของมาเลยก็
ที่ไหนของไทย
ใส่ของไทยยี่สิเดี๋ยวนี้มาเบิ่งไว้นะทุกคนเนาะน่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าของไทยเดี๋ยวนี้เริ่มแยกแยะบ่ออกละในของไทยในของมาเลนะนี่
อันนี้ของมาเลย
อ้าวคำเพิ่นตีเฮาได้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาเอารถส้มไปตีราคาเนาะ
ได้อยู่
สิบเจ็ดล้านทุกคน
ป้าป้าคำคูณพี่เล็กไว้สมเซียวนี่
ค่อยว่าบ่ขายมาแล้วมันค้ำคูณเนาะโพด
มาขายกับมีอันซื้อใหม่แล้ว
ซื้อโลดซื้อไม่โลด
เอาเงินเสียมาซื้อแล้วบัดนั้น
ดาวเอาก็ได้เป็นหยัง
โอ้โห
บ่ขาย
ดาวเอาก็ได้ว่าซั่น
ดาวเอา
ผู้มือนี่สิเอาโตยังสิบ่รอดนะ
ดาวเสียดายอีหลีทุกคนน้องอูบ่อยากให้โต่ยขายอีหลีเด้
นี่ทุกคนคันว่าได้สิบเจ็ดล้านนี่ถือว่าได้เงินค่าได้เงินตื้อหาเงินตื้มอีกสามล้านแล้วก็ได้ดาวเอาดาวเอาขั้นดาวได้ประมาณสามล้านนี่ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละคันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ดาวเอาก็ถืออยู่คันจ่ายแล้วแต่เดือนนี้ได้ป่ะนี่คันจ่ายแต่ปีหนึ่งก็สิประมาณพันห้าหาสองล้านนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตามนี้เบิ่งเอานี้มาเบิ่งคันว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าที่จริงรถคันนี้นี่ได้ได้พันดอลลาร์เนาะคันที่เทียบเนาะ
แม่นประมาณพันดอลลาร์
ได้พันดอลลาร์พอดีเลย
สามหมื่นกว่าบาทหน่อยหนึ่ง
เนาะ
ได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาทหน่อยหนึ่ง
คำคูณเว้ยใส่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งทางนี้บ่เอาคำทางนี้นี่ทุกคนคันสมมุติว่ารถอันนี้มันรถเรียบร้อยสิบผัดขาดตลาดอีกได้ทุกคนเดี๋ยวนี้นี่จ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่สิบเก้าล้านเก้าแสนกีบถือว่าประมาณพันพันปลายดอลลาร์ในนึงเนาะทุกคนเนาะจ่ายสิบสองเดือนสองล้านสี่สิบหกพันจ่ายสิบแปดเดือนเอออันนี้น่าสนใจอยู่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าสิบสี่พัน
อืม
แต่ว่าจ่ายสองปีนี้ล้านสองแสน
คือกันจ่ายสิบแปดเดือนดีกว่าถ้ามันเสียสี่เดือนหั้นนะเพราะว่ามันบ่ได้ลดอันนั้นปานใด
เนาะเพิ่มอีกนิดเดียวเนาะรุดต้องมาบอกหลายๆอุคำอ่าถูก
นั่นเอาดีกว่าทุกคนหาเงินมาดาวเอาดีกว่ารถคันนี้ก็เอาไว้เฮือนเอาไว้ขี่ไปตลาด
โอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาสิเอามาขายเนาะ <laughs> มันก็พาคำคูณนี่หลีรถคันนี้นอนแล้วก็
ทำคูณแล้วสิขายมันค่อยละงึด
คำคูณแล้วมันหลังๆมันก็เริ่มแบบสิคูณค่ำหมดแล้วลงค่อยกับสิตายเพิ่นวะ
เนี่ยเฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดให้มันบ่ค้ำคูณเองเนาะ
เขาก็สิตายเขาบ่เห็นเนาะ
เนี่ยเฮาเฮ็ดให้มันบ่ค้ำคูณเองไป
<laughs> เอาทุกคนนี่แหละเนาะเขาเอารถมาลองตีราคาแล้วก็พากันมาเบิ่งรถเว็บไอรับกันลองเบิ่งเนาะว่า
มือหนึ่งกับมือสองนี่บ่ราคาบ่ได้ลดลื่นกันหลายลดลื่นกันแค่ล้านสองล้านกีบ
เป็นจังได แม่น แม่นเนาะไปถามเบิ่งตัวจริงทุกคนว่าตัวที่ตัดสินใจจังไดฝากทุกคนตัดสินใจนำกันเด้อทุกคนเด้อว่าสิเอาจังไดดีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคันบ่ขายก็พัดบ่มีเงินดาวก็ตายไปอีกทางนึงนั่นแหละเนาะ
โอ้ยบ่ขาย
หา ขี่รถคันนี้ไปเที่ยวก่อนซะเนาะ
ขายอหย่างก็
<laughs> ผู้คำหนายุ่งว่าซั่นเด้เนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ตัวสิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อเป็นใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อพะเลาะแล้วก็ช่องน้องอูลองซานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
ได้รถอย่างละบ้าวเวฟก่อนเลย เบิ่งรถเด้อมีหลายเจ้าอยู่เลย
มีหลายเจ้าเนาะ ตะกี้คือจะมีเจ้าเดียวแม่นบ่
พอแล้วเป็นสิบกว่าเจ้า
แม่นบ่
ตะกี้ค่อยไก่มาเขาว่ามันเฮ็ดหยังเอารถมาจอดนี่เขาบ่ฮู้เลยว่าขายรถอันนี้ บ่เคยฮู้เลย
อุ้ยบ่รถมันเออบ่รุ่นเสียบบ่เสียบเนาะ
เสียบนี่นี้มันเสียบเบิด
ที่เราบีบคือขี้ไก่ซั่นดอก คุ้มบ่ดีอูคำ
นี่เป็นรุ่นใหม่เลย
อันนี้ สิบเอ็ดพัน อ่าเสียบไม่ดี สามสิบบ่ได้ก่อน สามสิบสามล้าน อ่า คิดหนักเลยบัดนี้ อ่ะเอาเป็นว่ามื้อหน้าเอาเอกสารอย่างมาจะมาล้มกันไหมเนาะ
เออมารถล่ะ
คันว่าตกลงสิขายราคาใดคันรับซื้อได้ก็ จึงเว้านั่นแหละก็จึงมาเทิร์นเอาคันใหม่เนาะ
มารถ
โอเคไป
อ่าอยู่นี่แต่มันรอรถหลายเจ้า
แม่นบ่มีหลายเจ้าอยู่แม่นบ่
เฮาก็บ่เคยมาซื้อรถมือสองเทื่อเนาะ
บ่เคยมาเบิ่ง
บ่เคยแบบมาเทิร์นแบบอันใดแบบนี้
แต่ว่า แต่ว่าอันน่ะ เบิ่งว่าอยู่นี่นี่มือสองกับ มือหนึ่งสิแตกต่างกันส่ำใดเนาะเพราะว่า
อืม
เราต้องไปเบิ่งรถมือหนึ่งนำ
ไป
ที่จริงนี่ ถ้าไปถ้าไปเบิ่งว่าตัวใดโอเคเนาะ
ไป
คันว่าเอานั้นก็ไปเอาเอาเอกสารมาแล้วก็มาขายเทิร์นให้เพิ่นแล้วก็เทิร์นเลย
<chuckles>